สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับ วันนี้ล้อมผ้าอีกแล้วครับ วันนี้ก็ กำลังขึ้นผ้าล้อมกันครับ ไม่ต้องออกไปแหกมันนั่นเนาะไม่ต้องออกไปแหกมันนั่น คอนี่ทำไมคอนี่คอนี่พอดี เออ ผู้ชายจะเอาเสือกไปหยังเอาเสือกมาให้เขาอ่ะ ทางออกแล้วก็ต้อง ตรงนี้นี่ไปเส้นนี่สิเห็นแล้ว อืม น้ำมันพ่นน้ำมันพ่น น้ำมันพ่น พร้อมแล้วครับ ขึ้นผ้าล้อมสวยงามนะครับ
รับสายก็ดีใจ แต่ช่วงเวลาที่เจ้า เป็นแบบได้ทักมา โอ้ ย เจ้าให้คือโห แต่ โทรศัพท์ก็ดีใจ แต่บอกกับเจ้าได้ เกิดมาที่ทักมา โอ้ แค่ในวาระ บันทิตฮอด ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผมขออนุญาตเด้อจะเข้าเด้อครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
มอบให้ผู้ที่อกหักสุขคนเด้อ สวัสดีทุกคนห้องได้ครับห้องซอยกันนะ
มอบหนึ่งงานเพลงนะครับ
เอฟ ซี มารอแล้วครับ
แม่งอะไรตราบใดยังหายใจอยู่ ให้เสือกไร ชีวิตกูแล้วมึงยุ่งไรกูไม่ได้ขอข้าวที่บ้านใครแดกสักหน่อย โอ้ ย หากเป็นสนทุกทุกเรื่องก็คงจะตายหากันพอดี หยุดปาก้อนหินใส่หมาที่มันเห่า ได้แล้ว ปล่อยให้คนที่นินทาเรามันแก่ตายปล่อยให้คนที่โกงกินเมืองมันจิบหายปล่อยให้ความรักที่แสนลวงหลอกมัน ตายไปจากใจ โอ้ ปล่อยทั้งตัวและใจปล่อยให้น้ำตามันไหลรินทำใจตัวเองให้ชินกับการอยู่ลำพังปล่อยทุกเรื่องที่ปวดหัวปล่อยทุกคน ที่เขาเกลียดชัง ช่างแม่งใครจะสนปล่อยเขาไป หากต้องสนทุกๆเรื่องก็คงจะตายหากันพอดี หยุดปาก้อนหินใส่หมาที่มันเห่า ได้แล้ว ปล่อยให้คนที่นินทาเรามันแก่ตาย ปล่อยให้คนที่โกงกินเมืองมันจิบหาย ปล่อยให้ความรักที่แสนลวงหลอกมันตายไปจากใจ โอ้ ปล่อยทั้งตัวและใจปล่อยให้น้ำตามันไหลรินทำใจตัวเองให้ชินกับการโดนล้างไปปล่อยทุกเรื่องที่ปวดหัวปล่อยทุกคนที่เขาเกลียดชัง ช่างแม่ง ปล่อยให้คนที่นินทาเรามันแก่ตาย ปล่อยให้คนที่โกง
บ่กลับมาหรอก ต้องเริ่มต้นใหม่คนที่ใช้ได้เพื่อนมักไผก็เปิดใจจีบเข้าไปเลย
ไอ้คนบ้านนี่ตินางเคยเห็นหน้าอ้ายอยู่ไสนี่
เห็นอยู่ไสก็ ทางเขาเถอะ
ยินดีที่ได้รู้จักซั้นนะ ไปก่อนค่ะ
ยินดีก็ยินดี
เจ้ามีเบอร์โทรบ่
บ่มี
เฟซ
บ่มี
ไลน์
บ่มี
อินสตาแกรม
ก็บ่มีคือกัน
อ่า
คันกูสิจีบสาวกูต้องเฮ็ดจั่งใดวะ โอ้ยน่าว่าแล้วว่ากูว่าแล้ว กูมีความรักแม่งสุดว่ามึงเชื่อกูหรือยัง ป่านี่บ่ได้ฮักมึง
พ่อใจเย็น ลูกหลานมาหากันเจ้าก็อยาวเจ้าล้มหลาย คอยนี่ให้เอาผู้ใหญ่มาคุยกันนะมึงแล้ว นี่ละผู้ใหญ่บ้าน
คนเด็กน้อยมึงให้มันลักไก่กูไปต้มคักๆเลย โอ้ไม่ปอบข้าไปฟาดกูเลยตี มึงว่ากูเป็นปอบกันบอกเอาอีสันดานมึงเอ้ย
หนังจะจบแล้วครับ
ใจกันนะ รอเลย บ้านนี้สวย
คนนี้แหละที่ฉันเนี่ยอยากจะมาเรียนวิชาด้วย
หนังจบแล้วครับ สัปเหร่อจบแล้วคนกำลังเดินทางกลับบ้านครับ
อาจารย์โมขัน น้องโมเนี่ยเหรอใช่จ้า คนเพลินนะเขาถนัดท่าเต้นอะไร
ท่าเต้นที่นั่นแอโรบิก
แอโรบิกยังไงวะ
แอโรบิกเอ้าบริหารร่างกายไง
เพิ่มความแข็งแรงเนี่ย
คุณยายท่านหนึ่งอายุเก้าสิบกว่าปีป่วยออดออดแอดแอดจะตายไม่ตายแหล่บ่นทุกวันโอ้ยอยากตายอยากตายอยากตาย
เป็นไงวะ
เต้นกับเขาได้สาม